เบื้องหลังหลายคนไม่รู้ มาดามอ้อ เผยคำพูดเจ้าชายกัมพูชาวันอดีตโค้ชลาออก เบื้องหลังหลายคนไม่รู้ มาดามอ้อ เผยคำพูดเจ้าชายกัมพูชาวันอดีตโค้ชลาออก ยังอยู่ในความสนใจอย่างมากสำหรับแฟนบอลไทย หลังจากที่สโมสรโปลิศเทโร FC เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น ทั้งเกี่ยวกับการจ่ายค่าตัวนักฟุตบอลในสโมสร ซึ่งยาวนานถึง 4 เดือน พร้อมกันนี้ยังเกิดเหตุการณ์ช็อกแฟนบอลอีกว่า โค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าโค้ชของทีม โดยในส่วนของการจ่ายค่าตัวนักเตะนั้น มาดามอ้อนลาพรชัยนิน รองประธานสโมสรฝ่ายหารายได้และสิทธิประโยชน์สโมสรโปลิศเทโร FC ได้เปิดใจกับไทยนิวส์ว่า จะดำเนินคดีหากไม่มีการเดินทางมาพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับทิศทางของการดำเนินการในส่วนของ กลุ่มทุนกัมพูชา พร้อมกันนี้มาดามอ้อชัยนินยังเปิดใจกับไทยนิวส์แบบเจาะลึกอีกถึงเหตุผลที่ กลุ่มทุนเจ้าชายกัมพูชาขอเลื่อนจ่ายค่าตัวนักเตะ 6-7 ครั้ง ซึ่งมาดามอ้อเผยว่าตั้งแต่มีการเซ็นสัญญากับกลุ่มทุนเจ้าชายกัมพูชาก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายกับสโมสร แต่สิ่งที่ช็อกแฟนบอลที่สุดก็คือการประกาศลาออกอย่างกระทันหันของโค้ชอ้น มาดามอ้อโปลิศเทโร FC เล่าว่าวันนั้นไม่มีใครรู้มาก่อน อีกทั้งยังไม่รู้ด้วยว่าสาเหตุการลาออกของโค้ชอ้นคืออะไร เพราะหลังจากนั้นทั้งมาดามอ้อและ โค้ชอ้นไม่ได้พูดคุยอะไรกันมาก มีเพียงแค่อวยพรให้ทั้งสองฝ่ายโชคดี และมีการร่ำลากันปกติ แต่นาทีที่โค้ชอ้นลาออกนั้นกลุ่มทุนเจ้าชายกัมพูชาก็ได้ไปชมเกมวันนั้นด้วย และก็มองว่านี่คือการหักหน้าและไม่ให้กีตรติกัน เจ้าชายก็เดินมาหาอ้อเลยแล้วถามว่าคุณรู้เรื่องนี้ไหม อ้อก็ตอบไปว่าไม่รู้เหมือนกัน อ้อก็ตกใจ ซึ่งทั้งสามพระองค์ก็ไม่พอใจก็บอกกับอ้อประมาณว่าเขาบอกว่าเราไม่ให้เกียรติเขา และนี่คือการหักหน้าต้องยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องเหนือความคาดหมาย ไม่มีใครล่วงรู้มาก่อน มาดามอ้ออธิบายสำหรับโค้ชอ้นสร้างชื่อมาตั้งแต่สมัยยังเป็น BEC เทโรศาสนะในปี 1999 ถึง 2001 และหวนกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งในช่วงปี 2012 ถึง 2016 หลังจากนั้นก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นกุนซือชั่วคราว ก่อนจะขึ้นดำรงตำแหน่งเฮดโค้ชเป็นการถาวรเมื่อปี 2018 เป็นต้นมาโดยโค้ชอ้นผ่านการคว้าแชมป์ไทยลีกกับ BEC เทโรศาสนะสมัยเป็นนักฟุตบอลเมื่อปี 2000 กับแชมป์โตโยต้าลีกคัพในปี 2014 ตอนที่กลับมาค้าแข้งกับทีมเป็นคำรบที่สอง อย่างไรก็ตามในฐานะเฮดโค้ชรังสรรค์ยังช่วยพาทีมเลื่อนชั้นจากไทยลีก 2 กลับมาโลดแล่นบนลีกสูงสุดของไทยอีกครั้งหลังจบรองแชมป์ไทยลีก 2 เมื่อปี 2019 เครดิตภาพ นาราโปน ลอเชนิน และโพลิสเตโร FC